สวัสดีครับตอนนี้อายุ หกสิบสี่ ปี อาชีพผมคือเป็นวิศวกรงานออกแบบโครงสร้าง อาคารต่างๆตึกสูงผมทำงานดึกตั้งแต่หนุ่มนะยันปัจจุบันก็ยังทำงานดึกตีหนึ่งเที่ยงคืนนะฮะร่างกายรู้สึกอ่อนเพลียรู้สึกง่วงนอนเลือดลมไม่ดีตอนสมัยก่อนนะท้องก็พุงจะป่องแต่หลังจากที่แฟนผมนะฮะได้นำเสนออาหารเสริมเอเจลนะฮะกรีนแล้วก็มิ้นท์สองตัวนี้ให้ผมได้รับประทานเมื่อสองปีฮะสองปีที่แล้วเนี่ยผมได้รับประทานอาหารเสริมเอเจลทั้งสองอย่างนี้เนี่ยทำให้สุขภาพผมรู้สึกดีขึ้นนะฮะร่างกายท้องที่ป่องยุบลงน้ำหนักผมยุบลงร่างกายผมมีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยผมได้ไปตรวจเลือดนะฮะตรวจเลือดกับบริษัทของเพื่อนผมผมได้ไปตรวจระดับความสะอาดของหลอดเลือดนะฮะซึ่งปรากฏว่าผมสามารถอยู่ในระดับที่หนึ่งนะฮะระดับหนึ่งก็คือมีไขมันในเส้นเลือดไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางแพทย์ที่ตรวจสอบผมก็รู้สึกตกใจมากว่าผมอายุขนาดนี้แต่ว่าเส้นเลือดผมเนี่ยสะอาดนะฮะเขาสามารถดูจากเครื่องมือวัดได้ว่าสะอาดแล้วใสไขมันแทบไม่มี เขาก็เลยถามผมผมก็เลยบอกว่าเออผมทานอาหารเสริมตัวนี้เอเจลกรีนและมินนะฮะเพื่อช่วยบำรุงร่างกายมาเป็นตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีนี้ฮะและผมก็ยังรับประทานอาหารเสริมตัวนี้ตลอดเวลาและตอนนี้ผมก็สามารถทำงานได้ร่างกายผม firm น้ำหนักผมลดลงจาก เจ็ดสิบห้า เหลือ เจ็ดสิบ นะฮะในช่วงนี้พุงผมยุบเรียบนะฮะร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ผมเลยอยากขอแนะนำท่านผู้สูงอายุท่านที่ทำงานดึกตัวนี้ช่วยเสริมสร้างร่างกายดีมากครับโดยเฉพาะเลือดนะฮะสะอาดมากเลยครับผมสวัสดีครับ